สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการแก้ไขนะครับรถที่มีปัญหานะครับสเตอร์หน้ารูดนะครับสเตอร์หน้ารูด ฟันตัวนี้ฟันสเตอร์หน้ามันจะหายไปเลยนะครับหายเกลี้ยงเลยนะครับอาการแบบนี้ก็คือเวลาที่เราออกตัวนะครับมันจะดังแก๊ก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 นะครับมันจะล้อมันจะไม่ยอมหมุนนะครับเพื่อนๆนะครับ ล้อมันจะไม่ยอมหมุน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถอดฝาครอบออกมานะครับเราจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันมีฝาครอบปิดอยู่นะครับ ฝาครอบปิดอยู่เราจะดูไม่ออกเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะดูเฉพาะสเตอร์หลังนะครับสเตอร์หลังเนี่ยฟันมันก็ยังพอได้อยู่นะครับเห็นไหมครับฟันสวยอยู่นะครับ ถ้าเราดูเฉพาะสเตอร์หลังเนี่ยเราจะบอกว่าโซ่สเตอร์มันก็ยังอาจจะใช้ได้นะครับแต่ทำไมเวลาที่เราออกตัวนะครับมันถึงดังแก๊ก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 แล้วก็ล้อไม่ยอมหมุนไม่ยอมไปนะครับทีนี้ เราก็จะได้ทำการเปิดฝาครอบออกมานะครับเราจะเห็นว่าสเตอร์หน้ารูดหมดแล้วนะครับ รถบางคันเนี่ยมันจะ ความสึกหรอมันจะไม่เหมือนกันนะครับบางคันก็คือว่าสเตอร์หลังไปก่อนนะครับบางคันสเตอร์หน้าไปก่อนนะครับถ้าสเตอร์หน้าไปก่อนเนี่ยมันจะเกลี้ยงแบบนี้นะครับสเตอร์หลังก็พอมีอยู่ ยังไงเสียนะครับเราก็จะได้ทำการแก้ไขนะครับโดยการเปลี่ยนสเตอร์ใหม่เลยนะครับเปลี่ยนชุดใหม่เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนชุดใหม่กันเลยนะครับแบบนี้แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันฟันมันหักไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนของใหม่กันเลยนะครับตัวนี้ของใหม่นะครับสุดยอดเลยนะครับของใหม่สวยงามมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์ 10นะครับ นี่เลยนะครับออกมาแล้ว1ตัวนะครับมี แค่2ตัวเองนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาถอดตัวที่2กัน อันนี้เลยนะครับออกมาแล้วนะครับ2ตัว ส่วนตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกนะครับออกมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้คือเห็นไหมครับเพื่อนๆดูสิครับสเตอร์หน้าเกลี้ยงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้เลยนะครับ ชัดๆเลย นี่เลยนะครับเพื่อนๆ ฟันไม่มีเลยนะครับเกลี้ยงหมดเลยนะครับแบบนี้ก็คือว่าเวลาที่ออกตัวเนี่ยมันจะดังแก๊ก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 นะครับเพราะว่ามันสเตอร์ตัวนี้มันจะรูดไปกับโซ่เลยนะครับมันจะไม่สามารถพาโซ่ให้หมุนตามได้นะครับ เดี๋ยวมาดูของใหม่กันนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นของใหม่นะครับดูสิครับฟันสวยเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราก็จะเอาของใหม่ใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝาครอบอยู่นะครับให้เราทำการเปิดฝาครอบออกมานะครับเราจะเห็นสเตอร์หน้า นะครับว่ามันสภาพดีหรือเปล่านะครับถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่ได้เลย เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยตัวนี้นะครับตัวฝาปิดนะครับฝาปิดตัวนี้จะเป็นตัวล็อกไม่ให้สเตอร์หลุดนะครับ แล้วก็ตามด้วยน็อตเบอร์ 10นะครับเพื่อน
เราติดซัดจะดีแต่
ครับ
มันเขาไปเนี่ย นี่เต็กน้ำมันบ่ลงนี่ ตัวนี้นี่
เราวัดโซ่ดูก่อนนะครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรนะ ทำอะไรล่ะครับ อ๋อโอเค ผมยังไม่รู้เลยทำอะไร ไม่ได้ยิน เราจะมาใส่กิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกเนี่ยเราจะหันปากนะครับหันปากเนี่ยมาทางนู้นนะครับ หันก้นนะครับ มาทางนี้นะครับ เพื่อที่เวลาที่ โซ่มันหมุนนะครับ โซ่มันหมุนเนี่ย เราจะต้องให้ก้นมันนะครับ ชนสเตอร์นะครับ วิ่งหาสเตอร์ก่อนนะครับ มันจะทำให้ กิ๊บล็อกไม่หลุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหันผิดทางกิ๊บล็อกหลุดได้นะครับ โอเค อันนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหยอดน้ำมันนิดนึง เอาละเดี๋ยวเราจะมาตั้งโซ่ด้วยนะครับเพื่อน เสร็จแล้วก็ต้องตั้งโซ่นะครับ วิธีตั้งโซ่ก็คือว่าเราจะหมุนล้อนะครับ หมุนล้อให้ ตำแหน่งที่โซ่มันตึงที่สุดนะครับ มันจะมีโซ่ตำแหน่งที่โซ่หย่อนโซ่ตึงใช่ไหมครับ บางช่วงมันโซ่มันจะหย่อนนะครับ บางช่วงโซ่จะตึง ให้เราเอาตั้งตำแหน่งที่โซ่ตึงนะครับ อันนี้คือตำแหน่งโซ่ตึงแล้วนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันตึงเกินนะครับ เราก็จะหย่อนลงนิดนึง โอเค พอนะครับ เราล็อกตัวใหญ่ก่อนนะครับ ถ้าเป็นดีมตัวเก่าเนี่ยมันจะมีน็อตตัวใหญ่ เราต้องล็อกน็อตตัวใหญ่ก่อน เอาละได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะล็อก ตัวเล็กเลย นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งเบรกด้วยนะครับ ตั้งโซ่เสร็จแล้วก็ต้องมาตั้งเบรก เอาละเพื่อนๆเบรกอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราขยับเบรกนิดนึง เพราะว่าเวลาที่เราเปลี่ยนโซ่นะครับ ต้องตั้งโซ่เสร็จแล้วก็จะมาตั้งเบรกต่อ นะครับ ถ้าไม่ตั้งเบรกนี่เดี๋ยวเบรกมันจะ เหยียบแล้วเบรกไม่อยู่นะครับ โอเค แค่นี้พอนะครับ <coughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เราก็จะประกอบฝาครอบนะครับ เข้าไปก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วิธีการแก้ไข นะครับสเตอร์หน้ารูดนะครับสเตอร์หน้ารูดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ